สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นอย่างหนักในประเทศไทย จำเป็นครับทุกคนต้องช่วยกัน ทำง่ายๆสองอย่างครับ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก จะใช้หน้ากากสองชั้นหรือชั้นเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเป็นสองชั้นจะดีมาก โดยใช้ชั้นในเป็นหน้ากากอนามัย ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าครับ จะป้องกันได้เป็นอย่างดี ร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ทำให้มากที่สุดครับ เพราะวันนี้เราไม่ทราบเลยว่าจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ โอกาสที่จะติดมีสูงครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพบปะผู้คนผู้ใดนะครับ จำเป็นครับต้องสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างให้ดีครับ ทำให้มากที่สุดครับ จะช่วยป้องกันตัวเราและป้องกันคนอื่น และช่วยกันลดการระบาดด้วยครับนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า รายนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบหก ราย จากต่างประเทศ สิบสี่ ราย จากเรือนจำ ห้าร้อยเก้าสิบห้า รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สี่แสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รายครับ วันนี้เรามีผู้เสียชีวิต แปดสิบ คนนะครับ ทำให้ผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามพันห้าร้อยสอง คนครับ วันนี้เรามีผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า รายครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม ห้าหมื่นสามพัน กว่าราย โรงพยาบาลทั่วไป เจ็ดหมื่นสามพัน กว่ารายครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ตัวเลขวันนี้ลดจากเมื่อวานเล็กน้อยแต่ยังระดับหมื่นอยู่นะครับ มาดูต่อครับ ผู้ที่เสียชีวิต แปดสิบ คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้เสียชีวิต แปดสิบ คนวันนี้นะครับ เป็นชาย สามสิบเจ็ด หญิง สี่สิบสาม นะครับ หญิงมากกว่าเล็กน้อยนะครับ มีอายุทั้งหมดนะครับ สิบสี่ ปีถึง เก้าสิบสี่ ปีครับ อายุน้อยมากเลยนะครับ เอ่อ เด็กอายุ สิบสี่ ปีนี้มีภาวะอ้วนและเบาหวานนะครับ ค่ากลางของอายุ หกสิบเก้า ปีก็หมายความว่าผู้ที่ติดเชื้อกันมากๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่สูงอายุครับ คือประมาณ หกสิบเก้า ปีนะครับ เราพบว่าที่กรุงเทพมหานครครับ มีผู้เสียชีวิต สี่สิบเอ็ด รายนะครับ ปัตตานี หก สงขลา สาม นราธิวาส สาม ตรัง หนึ่ง สุราษฎร์ธานี หนึ่ง นะครับ ปทุมธานี สอง สมุทรปราการ สอง นะครับ ชลบุรี ห้า ฉะเชิงเทรา สอง สระแก้ว สอง ปราจีนบุรี หนึ่ง ระยอง หนึ่ง ตราด หนึ่ง นะครับ อุบลราชธานี สอง กาฬสินธุ์ หนึ่ง นครราชสีมา หนึ่ง นะครับ เชียงราย กำแพงเพชร ชลบุรี อยุธยา จังหวัดละหนึ่งครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เราพบอีกครับว่าทั้ง แปดสิบ รายนี้ไม่มีโรคประจำตัว หก รายนะครับ ที่เหลือเป็นโรคประจำตัวครับ โรคประจำตัวที่พบมากที่สุดคือความดันโลหิตสูงนะครับ ถัดไปเป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคไต โรคอ้วน หลอดเลือดสมอง โรคปอด โรคหัวใจครับ พบว่าการแพร่ระบาดการติดนะครับใน แปดสิบ รายนี้นะครับติดจากคนในครอบครัว สิบหก ราย จากคนอื่นๆ สิบเจ็ด รายนะครับเข้าไปในพื้นที่ระบาด ยี่สิบห้า รายนะครับหรืออาศัยอยู่ ยี่สิบห้า รายนะครับ ไปเข้าไปในพื้นที่พลุกพล่านแออัดนะครับ สิบสาม รายเช่นตลาดโรงพยาบาลนะครับอาชีพเสี่ยง สี่ ราย เช่นแท็กซี่ ค้าขายส่งของครับไม่ระบุ ห้า ราย เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นชัดเจนนะครับการแพร่ระบาดคนสู่คนโดยเฉพาะยิ่งครอบครัวต้องระวังให้ดีนะครับแม้กระทั่งท่านไปในพื้นที่ที่มีการระบาดหรือคนหนาแน่นจำเป็นครับต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหรือสองชั้นนะครับอย่าให้หน้ากากหลุดเลยนะครับจำเป็นเป็นอย่างสูงครับนะครับมาดูต่อครับวันนี้นะครับตัวเลขวันนี้ คือที่ผู้ที่ติดเชื้อใหม่นะครับคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า รายนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเลขที่สำคัญครับติดเชื้อในประเทศคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับ ในเรือนจำ ห้าร้อยเก้าสิบห้า รายมีเพิ่มจากเมื่อวานนี้ สี่ร้อยกว่ารายนะครับ อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงครับก็จะค่อยๆดีขึ้นถ้าเรา เอ่อ แยกผู้ติดเชื้อออกแล้วก็ไม่จะไม่ติดออกต่อมาอย่างข้างนอกเลยนะครับ มีจากต่างประเทศ สิบสี่ รายครับนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขสำคัญวันนี้อยู่ที่การติดเชื้อในประเทศครับซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนแรกมาจากโรงพยาบาลนะครับหมายความว่ามีคนที่มีอาการไปตรวจเจอเชื้อเป็น COVID-19 นะครับจึงเข้าโรงพยาบาลวันนี้มี แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายครับคือ แปดพัน กว่ารายนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับไม่มีอาการไม่ทราบด้วยตัวเองเป็น covid-19 จึงไปติดคนอื่นได้ง่ายและแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วครับกลุ่มนี้นะครับจำเป็นต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจนะครับเรียกว่าไปตรวจ ผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนครับมีทั้งหมด สองพันเก้าสิบเจ็ด รายนะครับน้อยกว่าเมื่อวาน ห้าร้อย กว่ารายครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขสำคัญก็คือติดเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลมี แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับน้อยกว่าเมื่อวานนี้ สามร้อยเก้าสิบแปด รายครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขลดลงแต่ยังระดับสูงคือระดับหมื่นอยู่นะครับมาดูต่อครับผู้ที่ติดเชื้อในวันนี้นะครับ อยู่ในจังหวัดใดบ้างแน่นอนเลยครับทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับแต่จังหวัดที่มีมากคือจังหวัดที่มีคนอยู่เยอะเช่นกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดใหญ่ๆในภูมิภาคต่างๆนะครับมาดูตัวเลขครับจะเห็นว่าถ้าเทียบกันระหว่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอีกห้าจังหวัดนะครับจะมีจำนวนเท่าๆกันครับกรุงเทพมหานครเท่าๆกันกับปริมณฑลนะครับถ้าเทียบกันกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดอีกเจ็ดสิบจังหวัดนะครับพบว่าต่างจังหวัดเจ็ดสิบจังหวัดนั้นมีประมาณเกือบสองเท่าของกรุงเทพมหานครนะครับส่วนถ้าเอากรุงเทพมหานครมารวมกับปริมณฑลแล้วก็จะเทียบกับต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดจะพบว่าเท่าๆกันนะครับเพราะฉะนั้นหกจังหวัดครับคือกรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลก็จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อในวันนี้เท่ากับอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับกรุงเทพมหานครมีเยอะนะครับมาดูกันต่อครับเราทราบและจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้ระดับหมื่นนะครับจังหวัดทั้งหมดนะครับ มีการแพร่ระบาดไปทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดแต่ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจะเท่ากับอีกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับในจำนวน หนึ่งหมื่น คนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับมาดูครับจะมีผู้ที่ติดเชื้อมาจากต่างประเทศนะครับมาจากเมียนมาแปดรายสหรัฐอเมริกาสองรายนะครับอินโดนีเซียหนึ่งรายนะครับแล้วก็มาเลเซียอีกสามรายครับมาเลเซียสามรายนี้มาจากช่องทางธรรมชาติหนึ่งรายไม่เป็นคนไทยด้วยนะครับเมียนมามาจากมาทางช่องทางธรรมชาติหนึ่งรายครับเป็นคนไทยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนต้องรับทราบต้องรู้ครับว่าอย่าเข้ามาทางช่องทางนี้เพราะท่านนำโรคมาด้วยมาติดการแพร่ระบาดกับคนอื่นนะครับจำเป็นครับมาช่องทางในปกตินะครับจะช่วยรักษาชีวิตรักษาคนอื่นไว้ด้วยนะครับมาดูกันต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขสูงพบในในต่างจังหวัดและในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพอๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับวันนี้ไม่มีกราฟที่แสดงถึง กราฟการแพร่ระบาดวันนี้ก็เป็นกราฟจากเมื่อวานนี้ตัวเลขก็ยังคงใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับก็ยังคงมีการแพร่ระบาดลดลงมาเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ก็ยังต้องดูต่อครับว่าจะการแพร่ระบาดจะดีขึ้นหรือลดลงแต่แนวโน้มน่าจะสูงขึ้นนะครับมาดูกันต่อครับ ในต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับเที่ยวนี้ครับคลัสเตอร์ต่างๆนะครับที่พบ มีลดจำนวนลงนะครับจะจะเห็นว่าโรงงานลดลงนะครับเหลือแค่เก้าคลัสเตอร์นะครับตลาดเหลือแค่สามนะครับชุมชนไม่มีแคมป์คนงานไม่มีนะครับคลัสเตอร์ที่มากกว่าร้อยคนก็ไม่มีนะครับมีแต่คลัสเตอร์เกือบร้อยคนก็คือตลาดศรีเมืองราชบุรีเจ็ดสิบสามคนครับคลัสเตอร์ใหม่มีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการแพร่ระบาดของต่างจังหวัดในคลัสเตอร์ที่เคยมีในผู้คนอยู่หนาแน่นนะครับเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับติดตามกันต่อนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครครับดูกราฟของกรุงเทพมหานครครับก็จะเห็นว่ากรุงเทพมหานคร ค่อยๆขึ้นแล้วในระยะนี้นะครับขึ้นสูงสุดคือประมาณ สามพัน คนนะครับเมื่อประมาณประมาณสัปดาห์ที่แล้วหรือสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับจากขณะนั้นจากนั้นก็จะลดลงนะครับแต่วันนี้สูงขึ้นเล็กน้อยเพราะฉะนั้นตัวเลขการแพร่ระบาดในกรุงเทพมหานครจะ คงที่ครับประมาณ สองพัน กว่าคนนะครับแนวโน้มเดี๋ยวต้องดูต่อครับว่าจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าพี่น้องทุกคนช่วยกันนะครับอยู่บ้านเราจะลดลงได้อีกครับต้องการให้ลดลงประมาณได้ถึง พัน คนนะครับมาดูต่อครับก็มีโครงการนะครับที่เรียกว่า โครงการเยี่ยมชุมชนนะครับ ที่เรียกว่า ซี ซี อาร์ ที นะครับซึ่งทำโดยหลายหน่วยงานร่วมกันในกรุงเทพมหานครครับเพราะว่ามีประสิทธิภาพดีครับเพราะว่าโครงการนี้นะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดทีมไปเยี่ยมชุมชนนะครับและขณะนี้เยี่ยมชุมชนได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดชุมชนในวันเดียวกันนะครับฉีดวัคซีนได้เกือบ ห้าพัน โดสนะครับแล้วก็ทำ Antigen Test Test Kit นะครับก็คือตรวจเชื้อ covid-19 โดยแอนติเจนนะครับ ได้พบแปดสิบสี่รายนะครับแล้วก็ได้ทำแยกให้อยู่ที่บ้านนะครับเรียกว่า Home Isolation แปดสิบเอ็ด รายครับส่งโรงพยาบาลสามราย ก็นับว่าได้ได้ผลดีให้คำแนะนำผู้ผู้ประชาชนอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโครงการที่ดีครับถึงแม้ว่าขณะนี้มีการล็อกดาวน์นะครับโครงการ ซี ซี อาร์ ที ก็ดำเนินการทุกวันครับใครสงสัยอะไรติดต่อในส่วนนี้ได้เลยครับนะครับส่วนมาตรการ ใน สิบสาม จังหวัดนะครับ สิบสาม จังหวัดที่ มีสีแดงเข้มนี้เนี่ยนะครับซึ่งรวมกรุงเทพมหานครนะครับเรียนให้ทราบแล้วว่ามาตรการ สิบสี่ วันนี้นะครับขอให้ทุกคนงดออกจากบ้านครับให้ไปได้จำเป็นจริงๆคือไปซื้ออาหารเครื่องใช้จำเป็นนะครับไปโรงพยาบาลไปพบแพทย์หรือไปฉีดวัคซีนได้ครับนะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วขอให้อยู่บ้านครับแล้วก็ในจำนวน สิบสาม จังหวัดนี้นะครับมีเคอร์ฟิวนะครับแล้วก็ใครจะข้ามเขตพื้นที่ต้องไปติดต่อขอรับรองเอกสารนะครับหรือทำ คิว อาร์ Code ครับนะครับ ให้ทำ work from home ให้ได้มากที่สุดครับนะครับแล้วก็ขนส่งสาธารณะจะลดลงเหลือจำนวนคนเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์การค้านะครับปิดนะครับแต่จะเปิดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นครับเช่นอาหารยานะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็ โรงแรมยังเปิดอยู่นะครับแต่ห้ามจัดงานนะครับห้ามสัมมนานะครับร้านสะดวกซื้อครับปิดตอนเคอร์ฟิวครับก่อนเคอร์ฟิวได้หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงด้วยนะครับร้านอาหารก็เช่นเดียวกันครับร้านอาหารก็ห้ามทานในร้านนะครับให้ซื้อ take home เท่านั้นนะครับโรงเรียนสถานศึกษาครับปิดหมดครับไม่มีการเรียนในห้องเรียนครับนะครับสำหรับกิจกรรมที่ทำได้นะครับคือกิจการด้านการแพทย์การเงินสื่อสารไปรษณีย์อาหารสัตว์อุปกรณ์ช่างอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับร้านสินค้าเบ็ดเตล็ดจำหน่ายเชื้อเพลิงแล้วก็ Delivery ครับนะครับยังคงให้มีได้เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องอยู่บ้านกันนะครับขณะนี้ครับการฉีดวัคซีนนะครับได้ฉีดไปแล้วหนึ่งเข็ม สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสองเข็ม สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยต้องการฉีดได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังอยู่อีกห่างไกลนะครับคือคงถึงปีหน้าครับนะครับเมื่อวานฉีดได้ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าเข็มนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของที่คาดการไว้คือ ห้าแสน เข็มต่อวันครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับจำเป็นครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับอยู่ที่บ้านใน สิบสี่ วันนี้ในกรุงเทพมหานครใน สิบสาม จังหวัดที่มีสีแดงเข้มนะครับแล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อ COVID-19 ครับยังไม่ได้เข้าสู่การรักษานะครับบัตรทองโทร หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ นะครับประกันสังคมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด หก นะครับแล้วก็ใครต้องการจะไปรักษาตัวที่ต่างจังหวัดนะครับโทร หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ กด หนึ่งห้า นะครับติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์ในวันนี้ครับผู้ติดเชื้อวันนี้ลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ระดับสูงอยู่คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า รายเสียชีวิต สามสิบ คนนะครับไม่ใช่ สามสิบ คนครับ แปดสิบ คนครับการระบาดยังไม่มีแนวโน้มลดลงนะครับคลัสเตอร์ต่างจังหวัดวันนี้ลดลงครับโครงการเยี่ยมบ้าน ซี ซี อาร์ ที ในกรุงเทพมหานครที่หลายหน่วยงานช่วยกันทำนะครับเป็นโครงการที่ดีเข้าถึงประชาชนมี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทีมครับวันนี้เข้าถึงชุมชนได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แห่งนะครับแล้วก็ทีมนี้ครับ ซี ซี อาร์ ที ทีมนี้ฉีดวัคซีนได้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดส เกือบ ห้าพัน โดสนะครับ ทำการตรวจ Antigen Test Kit นะครับ คือตรวจผู้ติดเชื้อโดยใช้ Antigen ได้ผลบวก แปดสิบสี่ รายครับ ก็ได้ไปทำให้อยู่บ้านนะครับ เป็น Home Isolation แปดสิบเอ็ด ราย และส่งตัวเข้าโรงพยาบาลอีก สาม รายนะครับ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ตอนวันนี้นะครับ เริ่มแล้ว มีมาตรการงดออกจากบ้านนะครับ นอกจากจำเป็น มีเคอร์ฟิว ปิดสถานที่ต่างๆ ห้ามเดินทางออกนอกพื้นที่ เริ่มวันนี้ครับ ประชาชนหลายฝ่ายให้ความร่วมมือครับ ติดตามกันต่อไปครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย ตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับ จาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ